And Slayer have appeared. First blood.
You defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. Ultimate. Double kill. Bloodbath.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่เกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ อ้าว วันนี้เรามาเล่น Superman นะครับผมในตำแหน่ง offlane กันนะครับผม โดยวันนี้เราจะมาเจอกับยีน่านั่นเองครับ ยีน่า นี่ครับ ยีน่าเจอแล้ว ยีน่าของฝั่งตรงข้ามแล้วส่งหัวใจไปให้หน่อยนึงนะครับ โอ้ย นาครอสครับ นาครอสฟาร์มตรงนี้ครับเริ่มจากตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ไม่พยายามจะไปสู้โดยตรงนะครับ ก็พยายามจะเคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับผม อ่า นี่นี่หลบหลบหลบแน่ไม่ปะทะนะครับ เรายังไม่ปะทะครับ ตอดไปก่อนอีนิดนึงนิดนึงหลบก่อนหลบก่อน อ่า เบื้องต้นนี่จะพยายามไม่เสี่ยงนะครับ พยายาม save ตัวเองไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปเคลียร์ creep เลนกลางนะครับผม อ่า เห็นยีน่ามานะครับ ยีน่ามา นั่นแน่นั่นแน่แน่เห็นนะ เห็นนะ นี่ ปั๊บ ยิงเลเซอร์เข้าไปหน่อย โอ้โห ปั๊บ อุ้ย นาคอนมาเกือบแล้ว เกือบซวยแล้ว เกือบซวย เกือบซวยแล้วครับ กลับเลนดีกว่า โอ้โห สองรุมหนึ่งแบบนี้ไม่ไหวนะครับ โอ้ย ยีน่าวิ่งเร็วเหมือนกันนะครับผม อ่า มาแล้วนี่ไง กระโดดหลบ เฮ้ย ไม่ใช่หลบ กระโดดทุบครับ กระโดดทุบ อ่า แอบอยู่ในพุ่มครับ รอเคลียร์ creep ครับ อืม ยีน่าก็ เฮ้ย เป็นตัวที่ตีแรงนะครับ ตีแรงมากๆนะครับ แล้วก็หลบก่อนในพุ่ม ไม่พยายามปะทะครับ เลือดเราน้อยกว่าครับ เลือดเราน้อยกว่า นี่แน่ มาแล้วไง มาแล้วไง เอ้ย เกือบโดนแล้ว เกือบโดน เอ้ย โอ้ย แบบนี้ไม่ไหวแล้ว ต้อง ต้อง warp กลับบ้านดีกว่านะ warp ไหม warp ไหม เดี๋ยวขอเคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep ก่อน แล้วค่อยกลับบ้านนะครับ นี่คือ อ่า วิธีการเล่นนะครับ ต้องเคลียร์ creep ก่อน แล้วค่อยกลับบ้านนะครับ warp เลยครับ warp ก่อนครับ เอ้ย นี่ นั่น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 แน่ เยน่า เฮ้ย โอ้ย มี มี มีงัก งักหลอกไปโดน first blood ไปจนได้ครับผม โอเค ได้ first blood มาเฉยๆเลยครับ แม่เจ้า อื้อหือ มาเล่นกันอย่างนี้ โอ้โห อ่ะ กลับบ้านครับ เลือดน้อยก็ต้องกลับบ้านนะครับ โอ้โห ตรงนั้นเพื่อนเรานี่ทำอะไรกันหรือเปล่า โอ้ เติมเลือดก่อนแล้วก็ไป โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค ตอนนี้ สกอร์อยู่ที่ สองต่อสอง นะครับ เยน่าก็กลับมาแล้ว มาตรงกลางมาเคลียร์เลย นี่แน่ นี่แน่ ลาส อืม นี่แน่ โอเค ไป ช่วย mage เคลียร์ creep หน่อย ไม่ได้แย่ง creep นะจ๊ะ เคลียร์ creep ให้เฉยๆ ช่วยเคลียร์ creep นะครับผม โอเค ไป เยน่าก็ลงมาแล้วนะครับ อีกระโดดใส่ไว้หน่อยครับ แหม เยน่าตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ หลบได้ มาแล้วคิวเลนมาแล้ว เป็นไงเยน่า เยน่าจะเป็นยังไง อ๋อ หนีทันครับ หนีทันก็มังกรเล็กก็เสร็จสิครับ โดนมังกรเล็กนะครับผม ไปครับ มุ่งมั่นไป มังกรไหมเพื่อน เฮ้ย นาคอส นาคอสเล่นมังกรอยู่ครับ นาคอสเล่นอยู่ครับ เอาแล้ว เอาแล้ว รอจังหวะ กระโดดเข้าไป ป๊าบ นี่แน่ นี่แน่ จัดการมัน นี่ ปาเข้าไป เรียบร้อย นาคอสตายไปตัว เยน่าตายไปตัวได้ Dark Slayer อีกต่างหากนะครับผม เป็นไงครับ สุดยอดนะครับ ใครเปิดมังกรก่อนก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ตอนนี้ ป้อมจะพังหรือเปล่านะครับ ถึงจะมีเกราะนี้ก็พังได้นะครับ โอ๊ย ไม่ได้ครับ มวยมาครับ มวยป่ามา ไม่ใช่มวยป่า <laughs> มวยโคก เอ้ย ไม่ใช่ อ่า เอาดีๆ เอาดีๆ โอเค คลิปมาแล้วครับ เคลียร์แล้ว เยน่าไปกลางแล้วครับ เยน่าไม่กล้ามาสู้นะ <laughs> หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่มั้ง อ่ะ เยน่าไม่มาแล้วก็ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว หลบก่อน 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 โอเค ไป เคลียร์คลิปกลางดีกว่าไป ค่อยๆเล่นนะครับ ไม่ต้องไป อ่า รีบร้อนนะครับผม เรื่องคิวนี่เอาไว้ที่หลังเลยนะครับ อ่า มา เยน่า นี่ตอดเยน่าไปก่อนครับ เลเวลหกเท่ากัน เออ มีวาร์ปใส่ มีวาร์ปใส่ด้วย โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่เคลียร์ เคลียร์ creep พอครับ เคลียร์ creep เฉย ปั๊บ ช่วยเคลียร์ ช่วย mage เคลียร์ creep อุ้ย มันมา มาลุมสาม โอ้โห โอ้โห หลบได้ครับ แหม นึกว่าจะเสร็จแล้ว ไปครับ อ้อมหน่อย อ้อมหน่อย อ้อมน้อย อ้อมใหญ่ ไม่ใช่ <laughs> นั่นมันถนน โอ้ ไม่ใช่ถนนนี่ ตำบล อำเภอ โอ้ นี่ อ่า ไถบัฟแดงไปก่อน กลัวมันมาแย่งนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะแย่งไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ น่าจะเสร็จไปแล้วเนี่ย เคลียร์คลิปเรียบร้อย มาอีกเลน เอ้ย มาอีกชุดหนึ่ง โอ้ย เยน่า เยน่ามาแล้ว จะยังไง ไม่ปะทะนะครับ ขอไม่ปะทะนะ ขอไม่ปะทะกับเยน่านะตอนนี้ อืม เก็บไว้ก่อนครับ เราเล่นเคลียร์ creep กันดีกว่านะ โอเค ไป เก็บเลือดแป๊บนึงแล้วก็วนไปก่อน ก็ค่อยๆไปนะครับ เพื่อนเราก็ไปทำเกมกันอยู่ครับ ไป ไปอัดมั่วกันอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โห โดนแล้ว แต่เราเน้นเคลียร์ creep ไปก่อนครับ เคลียร์ creep ไปเรื่อย อย่าเพิ่งไปสนเกมมากนัก อย่าเพิ่งไปสนใจเพื่อนมากนัก ปึ๊บ เล่นให้หมด อ้าว ลาส เลือดน้อยเหรอ เลือดน้อย ปึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ ออกไป ปุ๊บ แหม ไปกลับเลน โอเค เราจะไม่ประมาทนะครับเกมนี้ เราจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เมื่อกี้ป้อมก็ ไม่รีบร้อนเอานะครับ เพราะว่ามี ฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะ อันนี้น่าจะได้ป้อมหรือเปล่า อีกนิดเดียว ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ ได้ป้อมหนึ่งป้อมนะครับผม โอเค เคลียร์ creep ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปช่วยเพื่อนครับ อ่า เยน่ามาพอดี ไปครับ อืม ดูสิ โอ้ แวน หลบก่อน หลบก่อน ไม่ผลีผลามนะครับ ตรงนั้นอาจจะมีศัตรูดักรอเราอยู่ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ นี่ไง นี่เป็นการเช็คพุ่มนะครับ นี่จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาข้างล่างนี้ครับ บอกว่ามีคนซุ่มอยู่นะครับ ในพุ่ม โอ้โห มาตรงกลางสี่ตัวแล้วครับ เราจะเคลียร์ creep ได้ไหม เคลียร์ creep ไปก่อนครับ โอ้ย เยน่าอยู่ข้างล่างแล้ว เราต้องรีบไปครับ รีบไปครับ เดี๋ยวเยน่าจะ ตีป้อมเราแตกครับ เอ้ย เยน่า นี่แน่เยน่า นี่แน่ นี่น่า อุ้ย เอา creep ก่อน ไม่ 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 ไม่หิวครับ ไม่หิว ไม่หิวครับ เอา creep ก่อนครับ โอเค ไป เคลียร์ creep อีกชุดหนึ่งสิ อืม เคลียร์ creep อีกชุดหนึ่งก่อนนะครับผม อ่า ส่วนของที่ออกก็ตามนี้เลยนะครับ หน้าจอก็มีบอกอยู่นะครับผม มีรองเท้ากันเวทนะครับ ต่อด้วยเกราะสีน้ำเงินเนี่ย นี่ โอ้แอบอยู่ในพุ่มนะ รู้นะ รู้นะ <laughs> ไปสะกิดหนวดเสือ หนวดเสือเขาให้ โอเค ไป ป่วนหน่อย ป่วนซะหน่อย เฮ้ย ใคร warp อยู่ ใคร warp อยู่ โอ้โห warp ไปก่อน โอ้ ไม่ทันนะครับ ไม่ทัน โอ้โห ไม่เป็นไร ป้อมกลางน่าจะแตก โอเค นาคอสเหรอ นาคอส อุ้ย เกือบ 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 เกือบไปแล้ว โอเค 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 นี่เนี่ย นาคอส อืม นาคอสเกือบตาย อืม มวย มวย โอ้ ลงไปเคลียร์ล่างก่อนครับ โอเค ตำแหน่งของ offlane ก็มีอยู่แค่นี้ครับ เคลียร์ creep เป็นตัวเองครับ ก็คือเลน Dark Slayer นะครับ แล้วก็ไปช่วยเคลียร์เลนกลางนะครับ แล้วก็พยายามอย่าตายนะครับ อย่าตายนะครับผม นี่แน่ ขอ solo queue เยน่าสักหน่อยแล้ว เถอะ นี่เนี่ย อุ้ย นาคอสมา โอ้โห นาคอสมา นี่ นี่แน่ เลือดเด้งเป็นไง เลือดเด้งเป็นไง นาคอสมาอีกทีไหม นาคอสตายสักนี่เป็นไง สุดยอด มีสองตัวยังไม่รอดเลยครับผม โอ้โห skill play นี่สุดยอดขนาดนี้ ดูครับ ดูและจำ จำและนำไปใช้ครับผม อ่า นี่ อ่า ป้อมนี้จะได้หรือเปล่า ป้อมนี้ เลือดน้อย เลือดน้อย เลือดเราน้อยนะครับ เลือดเราน้อย อาจจะได้ เอ้ย ใครมา โอ้ย แวนมา แวนมา โอ้ย เกือบโดน ulti ไม่โดน ulti ถ้าโดน ulti เมื่อกี้ อาจจะเสร็จ เดสเลเยอร์ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เดสมอลเล่แล้วนะครับผม นั่นมัน Dark Slayer โอ้ โอเค กลับบ้านก่อนครับ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ตอนนี้เรายังไม่ตายครับ ศูนย์นะครับ ศูนย์ kill นะครับ ไม่มีใครมา ฆ่าเราได้นะครับ เราได้ทั้ง solo kill และทั้ง double kill ด้วยนะครับ จากเยน่าและ นาครอสนะครับผม ฟลุกหรือเปล่านะเนี่ย เกมนี้ทำไมเราเล่นดีจัง Superman นะครับ มา Dark Slayer ไหม Dark ไหมมาเคลียร์ creep ก่อนจัดการกันไปเดี๋ยวขอเคลียร์ creep ก่อนนะ ปึ๊บอืมให้บอลดัมแทงก่อนแล้วเราค่อยตามนะครับ อ่าช่วยบอลดัมตี Dark Slayer หน่อยนี่ ตีไปเราขอแค่โซนให้นะครับ โซนก่อนนะครับโอ้ยข้างบนนี่แหละข้างบนเนี่ย แตกแล้วเนี่ยแตกแล้วแตกแล้วโอ้โหจะสลับก็ไม่บอกเลย โอ้โห นาคอสเหรอนี่แน่นาคอส ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ปุ๊บเราขอเคลียร์ creep ในเลนก่อนนะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่เลนมังกรแล้วนะครับผม สลับเลนกับ carry กับ roam แล้วนะครับ มาอยู่เลนมังกรพออยู่เลนนี้ก็พยายามดันเลนนะครับแล้วก็พยายามไปช่วย teamfight นะครับผม อ่า อ่าดันเลนไปเรื่อยครับปุ๊บ teamfight ตอนนี้ก็น่าจะสู้อยู่แต่ว่า เราจะไปช่วยไหมอืมปึ๊บได้ไหมได้ไหมเลือดน้อยเลือด creep น้อยออกก่อนเถอะกลับมา โอ้เยน่ามาพอดีครับ ไปมาสองตัวเลยนะครับทั้งทาร่าทั้งเยน่านะครับผม แล้วก็ไม่เป็นไรครับเราไปก่อน ปึ๊บอ่าหลอกล่อหลอกล่อ เอาเพื่อนสู้แล้วครับเพื่อนเอากันแล้วครับนี่เราตามไปสมทบ ไม่ดีกว่า คลิกๆก็พอปึ๊บนะ พยายาม save ตัวเองไว้ก่อนนะครับผม โอเคอ่านาคอสถือนาคอสนาคอสโอ้ยสองตัวเอาก่อนโอ้โหต้องรีบใช้ Purify หนีมาก่อนครับไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับผมทาร่านี่ทาร่าทาร่าโดนแล้วทาร่า ดันไปตายซะนี่ดันไปให้เอลสุ สังหารเลยนะครับผม ยิงเข้าไปโอเคยิงเลเซอร์ก็ไปเคลียร์ creep บอลกันต่อนะครับผม อ่าไปครับ เคลียร์ creep นะครับผมปึ๊บเคลียร์ creep ไป นี่แน่โอเคแรงนะครับ skill หนึ่งของ Superman เนี่ยแรงนะครับ ทั้งเลเซอร์ทั้ง อ่า พ่นควันนะไม่ใช่พ่นควันนะ เย็นจะเยือกแข็งนะครับนี่มาแล้วตอนตอนนี้นะครับกระโดดใส่เข้าไปเรียบร้อยอืม โอ้โหคิวเลนนี่เป็นงานจริงๆครับ มาด้านบนนี้เสร็จแล้วครับ creep น่าจะได้นะป้อมอันนี้ นาคอสเหรอนาคอสแล้วตอนนี้เราไม่กลัวหรอกนาคอสเลเวลน้อยกว่าแน่เป็นไงนาคอส อืมชะตาขาดแล้วทีนี้นาคอส จะหนีไปไหนอีไม่โดน โหหนีไปแล้ว ขอไล่ล่านาคอสหน่อยเถอะ โอ้โห ไวนักเหรอไวเกินไวเกิน เอ้ยเราก็บ้าจี้ตามเข้าไป เอ้ยตายแน่นอนโอ้โหโดนคิวเลนจัดการนะครับผม เราไม่น่าไปยุ่งเลยครับ <laughs> อันนี้ถือว่า ถือว่าไม่ควรทำนะอุ้ยนี่แน่มวยครับโดนจัดการไปแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ห้าศูนย์นะครับดูสกอร์ครับห้าศูนย์สี่นะครับผม โอเค เรียบร้อยจบเลย อ่าเป็นยังไงครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ อ่าถึงขนาดฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้กันเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ จบเกมครับผม อ่า ก็ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้อย่างมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ